สรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินริมบึงนะครับของเราแปลงใหญ่นะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่34ไร่กับอีก14ตารางวานะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลสระพัฒนาอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเป็นบึงส่วนตัวนะครับเอาไว้ทำเป็นบ่อตกปลาก็ได้นะครับทำเป็นรีสอร์ทนะครับก็เหมาะนะครับเพราะว่าเดิมทีนะครับของเราทำเป็นสไตล์รีสอร์ทนะครับให้นักท่องเที่ยวนะครับมาพักผ่อนมาตกปลานะครับหรือว่าจะพาเด็กๆนะครับมา ปั่นจักรยานน้ำนะครับ นี่คือช่วงเย็นๆเลยนะครับได้บรรยากาศดีนะครับ ครับของเราขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับสิ่งปลูกสร้างที่เราเห็นนะครับก็คือแถมเลยนะครับ เจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่7,900,000นะครับนี่ครับสิ่งปลูกสร้างนะครับที่เราเห็นนะครับก็คือให้หมดเลยนะครับ ครับแปลงนี้ผมอาจจะต้องทำเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ6 โมงเย็นแล้วนะครับพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วนะครับ เนี่ยครับสิ่งปลูกสร้างนะครับที่เราเห็นนะครับเจ้าของก็คือขายเหมานะครับยกให้หมดเลยนะครับ นะครับท่านที่จะทำธุรกิจนะครับทำเป็นแพนะครับ เปิดเป็นร้านอาหารนะครับหรือว่าทำเป็นรีสอร์ทนะครับหรือว่าท่านเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับบรรยากาศริมบึงนะครับตามชายขอบนะครับเราก็สามารถที่จะทำเป็น บ้านพักนะครับหรือว่าจะปลูกต้นไม้เพิ่มเติมได้นะครับส่วนบ่อนะครับแล้วก็ทำเป็น บ่อตกปลาไปนะครับให้นักท่องเที่ยวมาตกปลานะครับ ส่วนนี้คือสิ่งปลูกสร้างนะครับ อันนี้คือเราแถมให้หมดเลยนะครับ นะครับโครงสร้างทั้งหมดนะครับก็คืออยู่ในสภาพที่ใช้ได้นะครับ มีห้องพักมีห้องเก็บของนะครับ ครับของเราจะแบ่งเป็น บ่อเอาไว้นะครับกับพื้นที่นะครับที่เอาไว้ปลูกบ้านนะครับเป็นพื้นที่ใช้สอยนะครับครับเป็นบ่อนะครับจะอยู่ประมาณ28 ไร่นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นที่ดินนะครับเนี่ยเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักนะครับหรือว่าทำเป็นศาลานั่งพักนะครับจะอยู่ประมาณ6 ไร่นะครับแล้วก็จะมีที่งอกได้ด้วยนะครับ นะครับผมให้ดูสิ่งปลูกสร้าง ไปพร้อมๆเลยนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนเส้น3231นะครับเข้ามาถึงแปลงที่ดินของเรานะครับก็อยู่ที่ประมาณ4 กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงอบต.
ตำบลห้วยม่วงนะครับอยู่ที่ประมาณ4กิโลกับอีก500เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น321มาลัยแมนนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ7กิโลกับอีก300เมตรนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวอำเภอกำแพงแสนนะครับก็อยู่ที่13กิโลนะครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่68กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้ไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่69กิโลนะครับผมต้องทำเวลานิดนึงนะครับตอนนี้ ฟ้าเริ่มจะมืดแล้วนะครับ สิ่งปลูกสร้างนะครับที่เราเห็นนะครับ อันนี้คือเราแถมให้หมดเลยนะครับ ครับท่านที่ชอบบรรยากาศคือความเป็นส่วนตัวนะครับเหมาะมากนะครับแล้วก็ถือว่าคุ้มนะครับ นี่ครับต่อยอดได้เลยนะครับสำหรับท่านที่จะทำเป็นร้านอาหารนะครับ เพราะว่าเดิมทีนะครับเขาก็ทำเป็น เหมือนกับเป็นบึงนะครับบึงหนองน้ำจืดนะครับให้คน มาเที่ยวให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีคนมานั่งตกปลานะครับพาเด็กๆนะครับมาเล่นน้ำนะครับ แล้วก็จะมีสไลเดอร์นะครับเนี่ยก็คือขึ้นไปนะครับก็สไลด์ลงน้ำนะครับ สิ่งปลูกสร้างพวกนี้ก็คือเราให้หมดเลยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมนะครับ 0989158974 นะครับส่วนด้านนี้นะครับจะทำเป็น เหมือนกับห้องพักเอาไว้นะครับเวลาท่านใดที่มาแล้วอยากจะพักนะครับแล้วก็มีห้องนะครับไว้ ให้พักผ่อนนะครับ นี่ครับของเราลักษณะที่ดินของเรานะครับ ของเราจะเป็นเหมือนกับตัว L นะครับ ด้านโน้นคือด้านหน้านะครับ ครับส่วนด้านโน้นนะครับที่เรามองไปเห็น เสาไฟอยู่นะครับด้านหน้านะครับของเราจะเป็นลักษณะรูปตัว L นะครับด้านหน้านะครับความกว้างนะครับของเราจะอยู่ที่ประมาณ100 เมตรนะครับนี่คือด้านหน้านะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับนะเนี่ยครับของเราก็จากตัวนี้นะครับผมหมุนตัวไปนี่นะครับ นะครับ ตรงๆไปตามแนวชายขอบนี่ส่วนถนนนี่นะครับไม่ใช่ของเรานะครับของเจ้านี้นะครับของเราก็คือแค่นี้นะครับเนี่ยที่เราเห็นแนว เสาปักอยู่นะครับเนี่ยครับความลึกด้านแถบนี้นะครับจากด้าน ถนนด้านโน้นนะครับนะอันนั้นจะมีคลองและถนนนะครับทางเข้ามานะครับนี่ครับจากนี้ หมุนตัวไปนี่นะครับ ครับด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ420นะครับตรงไปถึงนู่นเลยนะครับ ครับช่วงสุดขอบบ่อนู่นนะครับด้านนี้นะนี่ครับแล้วก็จากนั้นนะครับด้านท้ายนะครับแล้วก็ไปนู่นเลยครับครับด้านท้ายนะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ185เมตรนะครับ ส่วนด้านโน้นนะครับ ปื๊ดไปนู่นเลยนะครับตามแนวชายขอบ บึงนะครับแล้วก็ไปขยักตรงด้านโน้นนะครับ นะครับเราจะแบ่งแยกเอาไว้นะครับส่วนที่เป็นพื้นที่ใช้สอยนะครับอยู่ประมาณ6ไร่นะครับและมีที่งอกอีกนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็น บ่อน้ำนะครับจะอยู่ที่ประมาณ28ไร่นะครับ ครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่7.9 ล้านนะครับถ้าชอบก็ต่อรองกันได้นะครับราคานี้นะครับเจ้าของก็ยังต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวผมพามาเดินมานี่หน่อยนะครับ เนี่ยครับสำหรับท่านที่ ชอบ บรรยากาศแบบริมบึงนะครับจะทำธุรกิจนะครับทำเป็นร้านอาหารนะครับ นะครับสิ่งปลูกสร้างนี้นะครับเจ้าของให้หมดเลยนะครับเจ้าของบอกไม่เอาอะไรไปนะครับเอาไปเฉพาะ เงินกับทองที่เคลื่อนย้ายได้ <laughs> เพราะว่าตัวนี้มันเคลื่อนย้ายง่ายนะครับก็คือตัวนี้ให้นะครับไอ้ส่วนหนักๆเจ้าของบอกไม่เอานะครับให้หมดเลยนะครับ แหมเจ้าของพูดดีนะครับ เคลื่อนย้ายเอาเฉพาะเงินกับทองไปนะครับเคลื่อนย้ายง่ายนะครับส่วนนี้หนักๆไม่เอานะครับเนี่ย ครับส่วนนี้ก็จะมีห้องพักนะครับเป็นห้องพัก เวลาลูกค้านะครับที่ ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับไม่อยาก กลับบ้านนะครับอยากจะมี ที่หลับที่นอนนะครับนี่ครับตัวนี้ก็คือเราทำห้องพักเอาไว้นะครับ นี่ครับแล้วก็ปลาในนี้นะครับ ปลาเยอะมากนะครับมีแต่ตัวใหญ่นะครับนะครับเมื่อกี้เนี่ยถ้ามองไปนู่นนะครับเห็นปลามันกำลังคุบนะโหตัวใหญ่นะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับที่ดิน 34 ไร่ 14 ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลสระพัฒนาอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ ของเราเป็นสไตล์รีสอร์ทนะครับ ของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับจะทำเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับเปิดให้คนตกปลานะครับก็ได้นะครับก็ ต่อยอดได้เลยนะครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่7.9 ล้านนะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณครับ